สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ เรากลับมากับการโปรโมทช่องกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับ channel นี้นะ ไม่ขึ้น รูปมันไม่ขึ้น ก็ส่วนเรื่องโยก็ประมาณนี้นะ โทนแก๊ง ต่อ อุ๊ย ก็เนี่ยแหละ ประมาณนี้แหละ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้เขาด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดี